สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนนะคะ ข้อสอบนะคะ เตรียมสอบปลายภาคของน้องๆระดับชั้นม.1 นั่นเองค่ะ เรามาดูวันนี้ครูดาวได้เตรียมข้อสอบนะคะ แนวข้อสอบมาไว้ประมาณ 6 ข้อค่ะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ จงหาผลลัพธ์ของวงเล็บใหญ่นะคะ5คูณลบ3วงเล็บปิดบวกกับลบ2วงเล็บปิดนะคะ แล้วก็หารด้วย 17 ข้อนี้น้องๆจะต้องทำเลขในวงเล็บก่อน แล้วมันก็เป็นวงเล็บซ้อนอยู่ในวงเล็บอีกนะคะ ก็จะต้องเป็นวงเล็บข้างในก่อนก็คือตรงนี้นะคะ5คูณกับลบ3ได้เท่าไหร่5 3ได้15ถูกไหมแต่ว่าเป็นจำนวนบวกคูณกับจำนวนลบเลยกลายเป็นลบ15ค่ะลบ15บวกกับลบ2นะคะ เป็นวงเล็บใหญ่แล้วก็หารด้วย17ลบ15บวกกับลบ2ได้เท่าไหร่คะน้องๆจำนวนลบบวกกับจำนวนลบคำตอบที่ได้จะต้องเป็นจำนวนลบนะคะนำค่าสมบูรณ์มาบวกกัน15บวก2ได้17ค่ะคำตอบก็คือลบ17หารกับ17 17หาร17ได้1ค่ะน้องๆแต่ว่าจำนวนลบหารจำนวนบวกได้เป็นจำนวนลบนั่นเองค่ะคำตอบสุดท้ายเลยเป็นลบ1ต้องจำให้ได้นะลบเจอบวกได้ลบนะโอเคมาต่อข้อที่2ค่ะ ข้อที่2นะคะจงเปรียบเทียบเศษส่วนแล้วใส่เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับค่ะเศษ10ส่วน17แล้วก็เศษ5ส่วน9ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบเศษส่วนไม่ยากเลยจำได้ไหมข้อนี้ทำวิธีการที่ง่ายที่สุดคือการคูณไขว้ค่ะ9คูณ10ได้90 17คูณ5ได้เท่าไหร่คะตั้งคูณเลย17คูณ5ช่วยครูดาวคิดด้วยนะ5 7 35ใส่5ทด3 5 1 5 6 7 8ได้85 90มากกว่า85เลยใส่เครื่องหมายมากกว่านั่นเองโอเคนะคะน้องๆเข้าใจนะคะมาต่อข้อถัดไปเลยค่ะข้อที่3นะคะจงเรียงจำนวนจากน้อยไปมากค่ะเศษ2ส่วน3เศษ7ส่วน12แล้วก็เศษ9ส่วน16ค่ะข้อนี้น้องๆจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะแล้วก็ค่อยมาเรียงว่าอันไหนน้อยอันไหนกลางแล้วก็อันไหนมากค่ะหาคอรนอค่ะ3 12แล้วก็16ครูดาวขอใช้แม่3แล้วกัน3 1 3 3 4 12 16มาเหมือนเดิมแล้วก็เป็นแม่4 4 1 4 4 4 16เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากับเท่าไหร่เนี่ย3คูณ4ได้12 12 4ได้48เราจะทำส่วนให้เท่ากับ48คูณอะไรดี ครูดาวเขียนใหม่เลยดีกว่า2ส่วน3คูณ3คูณอะไรเราได้48ค่ะน้องๆ3คูณอะไรเราได้48ครูดาวก็ไม่รู้หรอกแต่ครูดาวรู้ว่าเราหาคอรนอมาแล้วนี่3เอาไปแล้ว4คูณ4ได้16แสดงว่าเป็น16ส่วน16 16คูณ2ได้32ส่วนด้วย48โอเคนะน้องๆค่อยๆไปนะเศษ7ส่วน12คือจำนวนนี้12คูณอะไรแล้วได้48 12 4ได้48ก็คือคูณเศษ4ส่วน4 7คูณ4ได้28ส่วน48 9ส่วน16คูณ16คูณอะไรแล้วได้48คะ4คูณ4ได้16ครูดาวเลยเอา16เนี่ยมาคูณ3 3ส่วน3 9คูณ3ได้27ส่วนด้วย48เราสามารถเรียงได้หรือยังคะน้องๆเรียงได้แล้วเนาะเพราะว่าส่วนเท่ากันหมดแล้วเป็นส่วน48เท่ากันแล้วนะคะเขาต้องการเรียงจากน้อยไปมากน้อยที่สุดคือ27ใช่ไหมก็คือ9ส่วน16อันนี้คือน้อยที่สุดนะคะลองลงมาจำนวนที่อยู่ตรงกลางก็คือ7ส่วน12และจำนวนที่มากที่สุดคืออะไรคะคือ32ส่วน48ก็คือเศษ2ส่วน3นั่นเองโอเคไหมคะน้องๆทันนะมาต่อกันข้อถัดไปค่ะข้อที่4ค่ะเขาบอกว่าข้อใดต่อไปนี้เป็นเท็จค่ะน้องๆข้อนี้ไม่ยากเลยกอไก่0เป็นจำนวนเต็มเป็นไหมคะ0เป็นจำนวนเต็มถูกต้องเพราะอะไรคะจำนวนเต็มแบ่งออกเป็น3อย่างนะคะเป็นจำนวนเต็มบวก0แล้วก็จำนวนเต็มลบนะคะ0ถือว่าเป็นจำนวนเต็มขอไข่จำนวนเต็มเป็นจำนวนนับใช่ไหมคะข้อนี้คอควายจำนวนเต็มบวกเป็นจำนวนนับงองูจำนวนเต็มลบเป็นจำนวนเต็มลบเป็นจำนวนเต็มโอเคนะมาดูข้อขอไข่ค่ะจำนวนเต็มเป็นจำนวนนับไม่ใช่นะคะข้อนี้ไม่ใช่เพราะว่าจำนวนนับจะต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเสมอนะคะอย่างเช่นนับเวลาเรานับเนาะเราก็นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะดังนั้นขอไข่เป็นเท็จค่ะมาดูข้อคอควายจำนวนเต็มบวกเป็นจำนวนนับใช่ไหมถูกต้องค่ะ งองูจำนวนเต็มลบเป็นจำนวนเต็มไหมก็เป็นค่ะดังนั้นข้อที่เป็นเท็จก็คือข้อขอไข่นั่นเอง โอเคนะมาต่อข้อที่5ค่ะ ข้อที่5จงหาค่าของเลขยกกำลัง2ยกกำลังลบ5คูณ3ยกกำลัง2ส่วนด้วย3ยกกำลัง2คูณ2ข้อนี้นะคะไม่ยากเลยเราจะต้องจำให้ได้ว่า เรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังเป็นยังไงถ้าเกิดเลขยกกำลังฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาบวกกันนะคะแต่ถ้าเกิดเลขยกกำลังหารกันฐานเหมือนกันจับเลขชี้กำลังมาลบกันค่ะ มีอะไรที่ฐานเหมือนกันบ้างมี2ครูดาวเขียน2ลบ5ยกกำลังลบ5อันนี้ใช่ไหมคะ มันหารกันอยู่ถูกปะมันคือลบอะไรคะ จริงๆแล้วตรงนี้เป็น1 2ยกกำลัง1ก็เป็นลบ1อันต่อไปเป็น3 3ยกกำลัง2มันหารกับ3ยกกำลัง2อยู่ก็คือลบ2 2ยกกำลังลบ5ลบ1ก็จะเป็น2ยกกำลังลบ6 3ยกกำลังอะไรคะ2ลบ2เหลือ0อะไรก็ตามยกกำลัง0จะได้1เสมอนะคะ ตรงนี้ก็เลยเหลือ2ยกกำลังลบ6โดยส่วนใหญ่แล้วนะคะเราจะไม่ตอบเลขชี้กำลังเป็นลบนะคะเราก็ตบมันลงมากลายเป็น1ส่วน2ยกกำลัง6 2ยกกำลัง6มีค่าเท่าไหร่2คูณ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 2 1 2 3 4 5 6น้องๆดูนะ2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8พี่ดาวจับเป็นอย่างนี้2คูณ2ได้4 4คูณ2ได้8 8คูณ8ได้64ค่ะดังนั้นคำตอบเลยเป็นเศษ1ส่วน64นั่นเอง โอเคนะคะน้องๆมาต่อกันข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสุดท้ายเราจะมาจบกันที่เรื่องการแก้สมการค่ะจงแก้สมการ 5x บวก6เท่ากับ31ค่ะ จำได้ไหมการย้ายข้าง 5x อยู่เหมือนเดิมค่ะบวก6ย้ายข้างมากลายเป็นบวก6ย้ายข้างมากลายเป็นลบ6 5x เท่ากับ31ลบ6ได้เท่าไหร่3ยืมมาเหลือ2นะคะตรงนี้กลายเป็น11 11ลบ6เหลือ5เป็น25 5x เท่ากับ25นะคะ5กับ x มันคูณกันอยู่ย้ายข้างมาเลยกลายเป็นหาร25ส่วน5ตัดทอนค่ะน้องๆ5 1 5 5 5 25ดังนั้นข้อนี้ x มีค่าเท่ากับ5นั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะน้องๆสำหรับการเตรียมสอบปลายภาคนะคะ เดี๋ยวครูดาวเนี่ยจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆสำหรับบทเรียนที่ผ่านมา ถ้าเกิดชอบน้องๆอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ